Love
Love Love
อืม
เพื่อนๆ ตอนนี้หลายรุ่นเลยนะ ลองดูในตะกร้านะคะ มันลด ยี่สิบ สามสิบ แล้วมีคูปอง TikTok ลดอีกนะคะ
ดูตัวดูตัวดูตัว
ราคาน่ารักมากถูกกว่าในห้างนะคะเพื่อนๆต้องซื้อนะวันนี้
ดูตัวชาลีเนี่ยแบบเนี่ยอยู่แบบ บอสซี ดูตัวมันเลย
ไม่เอาจริงๆคือเราอยู่กันมาปีหนึ่งอะเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วว่าเรามาไลฟ์กันหลายรอบแล้ว
ตัวมัน
แล้วก็พวกแน็กแล้วก็ทีมที่บ้านใส่จริง แล้วทุกครั้งที่มาไลฟ์อะราคาไม่ได้ถูกแบบนี้อย่างรุ่นคิริออนอะไลฟ์รอบก่อนยังประมาณพันสองเลยนะแน็กใช่นี่จำราคาได้หมด
วันนี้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 ราคาลงเยอะจริง
วันนี้คือ
Flash sale สามนาทีสุดท้ายครับสามนาที
อ้าว
สาม นาที
สุดท้าย
flash sale สามนาทีสุดท้าย
สุดท้าย
Elite นะคะสามคู่พันห้า
ไม่ อันนี้พี่ปูไม่ได้โกหกเพราะพี่ปูเห็นราคาทุกรอบ รอบนี้ยังบอกเลยเขาลด สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
นักแสดงยืนนะคะ
ปกติเต็มที่เขาลดให้แค่
ผู้จัดการนั่ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
พี่สาวผู้จัดการนั่งเก้าอี้ ผู้จัดการนั่งพื้น
เรามีชั้นมันนะ
มีชั้นบรรณากัน
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูของเราเนี่ย
จริงๆ
วันนี้เป็นไลฟ์ที่คุยเล่นสบายๆนะแล้วก็ผ่านไปแบบ
ใช่
สบายๆจริงๆเพราะว่าคือพอของของดีจริงๆอ่ะ
ของดี
เรากล้าที่จะแบบพูดคุยขายและที่สำ